ผมว่าพี่ต่อยไม่แตกอ่ะ
เหรอ ต้องลองดู
ไม่แตกแน่นอนอ่ะพี่เอาจริง
<laughs> มาพร้อมนะ
ได้พี่
ผมต่อยให้ดูเลยนะพร้อมแล้ว3 2 1ไปเดี๋ยวก่อนต่อยนี่ผมขอเรียกพลังก่อนนะ
เรียกพลังด้วยเหรอพี่
มันต้องฮึกเหิมมันต้องส่งเสียงหน่อยมา
ฮึกเหิม
จ้า เย้ มา 1 2
สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้าม หมื่นแคล เดี๋ยวนี้อยู่กับพีวิทย์อีกแล้วนะครับผมนี่เราอยู่กันที่บ้านสวนพีวิทย์อีกแล้วนะครับผมครั้งที่แล้วเราทำคอนเทนต์ต่อยแตงโม
ตบแตงโมครับตบแตงโมไป
ตบแตงโม วันนี้คือเราจะมาฝึกพลังหมัดกับพีวิทย์ เป็น advance ขั้นที่2พีวิทย์แนะนำเป็นตัวอะไรครับ
ได้ครับ ได้ครับ นี่เลยครับบ้านสวนผมไอ้ต้นมะพร้าวมันเยอะมากวันนี้ก็คือตัวนี้เลยครับเพื่อนๆ
อันนี้คือมันเปลือกมันแข็งมาก
<laughs> มัน
อันนี้เขาเรียกว่ามะพร้าวอะไรพี่
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมครับไม่ใช่มะพร้าวแกงนะ
มะพร้าวน้ำหอม
อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมที่เอาไว้สำหรับกินน้ำกินเนื้ออ่อนๆครับ
อ๋อพี่วิทย์บอกว่าตอนสมัยเด็ก
มันมีเรื่องราวก็คือตอนเด็กๆเนี่ยผมให้น้องเนี่ยปีนขึ้นไปบนยอดแล้วก็โยนลงมาให้ผมอยู่โคนต้นแล้วผมรับพลาดปรากฏมันกระแทกพื้นแล้วมันแตก
ๆ ครับ มันแตก
มันหลุดจากมือแล้วมันแตกเฮ้ยมันแตกได้ไอผมด้วยความบ้าพลังเนี่ยกูก็ลองต่อยดิเฮ้ยมันต่อยแล้วมันแตกได้เว้ยน้ำกระจายออกมาอย่างเงี้ย
คือพี่ต่อยตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
เด็กๆเลย10 กว่าขวบเงี้ยครับ
ถ้าแบบว่าคนดีๆอย่างปกติอะเซอร์ไอแซคนิวตันป่ะ ที่เขาไปนั่งต้นแอปเปิล
<laughs> ครับ
ใช่ไหมนั่นไอแซคนิวตันใช่ไหมที่แอปเปิลตกลงมาเป็นกฎแรงดึงดูดของพี่มะพร้าวตกลงมา
กดแรงดึงดูดเลย เราลูกมะพร้าวเลยลองเลย
กูต่อยเลย
ต่อยได้
ต้องเป็นคนประเภทไหนวะพี่ ช่วงเนี้ยที่เห็นว่าเรามาทำคอนเทนต์กับพี่วิทย์บ่อยเกี่ยวกับพวก
พลัง
ต่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกพลังหมัด
ครับ ครับ
ที่จะต่อยใน Idol Fight เราจะมาเรียนรู้กับพี่วิทย์เดี๋ยวให้พี่วิทย์เขาแนะนำว่า
ครับ
มีขั้นตอนยังไงบ้างวิธีการแบบต่อยมะพร้าวให้มันแตกนะครับผม
ครับ
ช่วงนี้นะผมขอฝากไว้สำหรับทุกๆคนเลยนะครับผมอยากจะให้แบบว่าหันมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ดีกันเนาะช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงที่คุมอาหาร แล้วก็มีการออกกำลังกายมีการ cardio อยู่เป็นประจำเพราะว่าเรายังจะต้องไปต่อย Idol Fight ซีซั่น2เนาะจริงๆแล้วจุดประสงค์ของการออกกำลังกายทุกวันนี้ก็คือเป็นการแบบว่าลดการสะสมของไขมันใหม่ดีกว่าเพราะว่าเรากินเยอะแล้วก็จะมีการแบบดึงพลังงานจากไขมันเก่า เอามาแบบช่วย burn แคลอรี่ให้มันแบบเยอะยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้เลย SMILEMATCHA นะผมกินควบคู่กับการออกกำลังกายนะถ้าสนใจสั่งซื้อก็จะทิ้งไลน์แอดไปให้ตรงนี้นะครับผม ก็ฝากไว้แล้วกันเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้รักนะจุ๊บๆ มาครับผมเดี๋ยวให้พี่วิทย์แนะนำ
ครับผม
ขั้นแรกว่าเราควรจะต้องแบบรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการต่อย
ก่อนอื่นที่จะเพิ่มน้ำหนักหมัดนะครับก็คือเรามาเรียนรู้เรื่องจุดกระทบของสันหมัดก่อนเลยเพราะว่าอันนี้สำคัญมันช่วยเพิ่มความอันตรายของอาวุธเราก็คือกำปั้นนั่นเอง
ครับผม
อันดับแรกในการกระทบของพื้นผิวครับก็คือสันหมัดเรากับพื้นผิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลไม้อย่างวันนี้เราจะต่อยลูกมะพร้าวเนี่ยก็คือให้โฟกัสที่เนี่ยครับนิ้วกลางกับนิ้วชี้ให้มันกระทบใช่
ครับ นิ้วกลาง นิ้วกลางกับนิ้วชี้
มันจะเป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดเป็นกระดูกที่ใหญ่ที่สุดในข้อมือเรา
อ่า
ในอุ้งมือเราเนี่ยให้โดนตรงนี้ไม่ใช่ให้โดนที่นิ้วก้อยไอ้นิ้วกลางลงไปเป็นนิ้วนางนิ้วก้อยอย่างนั้น
อ๋อ เอ้ยแต่ถ้าสมมติพี่ไม่บอกอะถ้าเป็นผมคิดเองอะ
ครับ
ผมจะคิดว่าผมจะถนัดสามอันนี้นะ
ครับจริงๆแล้วไอ้สันหมัดที่เรามีกระดูกที่ใหญ่ที่สุดก็คือจะเป็นนิ้วกลางกับนิ้วชี้ครับพยายามให้มันลงตรงจุดนี้ มันจะมี power แล้วก็มีกำลังมากสุดอันดับต่อไปก็คือในเรื่องของการจัดระเบียบร่างกายครับจริงๆแล้วเราไม่ได้ต่อยด้วยแรงแขนอย่างเดียว
ครับ ครับ
ให้โฟกัสให้คิดถึงว่าเฮ้ยเราบิดสะโพก
อืม
ลงมาด้วยสะโพกแล้วก็หัวไหล่
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาเรายืนเนี่ยให้เป้าหมายเนี่ยมันอยู่ระหว่างสะโพกเรานะครับก็จะดีแล้วก็พยายามบิดไหล่ลงแล้วก็แขนตึง นะครับ
อืม
ลงด้วยน้ำหนักของกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ของร่างกายเราอย่าลงเฉพาะแขนต่อย
งั้นก็ไม่แนะนำให้ใครทำตามเนาะ
ใช่ครับ
ดูไว้แบบว่าเป็นพวกเพื่อความบันเทิงอะไรอย่างนี้แล้วกัน
อันนี้คือเราทำเพื่อให้เกิดความบันเทิงกับ
อ่า
FC แล้วกัน
โอเคนะครับพี่เดี๋ยวเลือกให้ผมหน่อย
นี่เลยครับ ผมเลือกให้เฮียย้งเป็นลูกนี้แล้วกัน
ลูกนี้ใช่ไหม
ขนาดพอเหมาะไม่ใหญ่
อ๋อให้ผมคิดว่าลูกนี้คือหน้าไอ้บอส
แล้วก็หนึ่งหนึ่ง ได้เลย
หน้าของบอดี้ฮีโร่
คือกระโหลกหัวบอสเนี่ยแหละใช่เลย
แล้วก็เล็งไป
<laughs> ใช่
ต่อยให้แตก
ต่อยด้วยความหมั่นไส้หรือว่ากูจะชนะมึง
แต่ถ้าเกิดต่อยผิดลงพื้นนี่กูก็ไม่ได้ต่อยเหมือนกันนะบอส
<laughs> ผมจับไปให้ไม่ให้ดิ้น
อ่ะอันนี้คือต้องประมาณอย่างนี้ป่ะพี่
ใช่เฮียย้งต้องเอาไหล่เข้ามาตรงๆนะครับ
ลงมาอย่างนี้
อย่าให้เฉียงครับเฉียง
ให้ลงแบบสองนิ้วนี้
ลงกึ่งกลางใช่
โอ้ยากนะเนี่ยพี่
ยากอยู่
อย่างนี้เหรอ
ครับ
เดี๋ยวฝึกวิชาอี้หลงก่อนนะเดี๋ยวนับ1 2 3แล้วใส่เลยนะ1 2
เฮ้ย
มันเอ็นว่ะ
มันคือยันลงมาไงเฮียย้งมันไม่ได้ลงมาเส้นตรงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมนี่1 2
เป็น
มันไม่ลงตรงนี้นะมันลงตรงนี้นะ
ความคุ้นเคยครับ
ทำไมอ่ะ
ความคุ้นเคยที่เฮียย้งต่อยมาประจำไง
จริงเหรอ
เหมือนเฮียย้งมั่นใจอ่ะ
ไม่ได้ มันลงงี้ลงเล็งไม่ถูกอ่ะ
มันไม่ลงตรงกลางไง
ยากเว้ย มันยากนะเอาจริง
ยาก
คือเอาจริงถามว่าเมื่อกี้ผมต่อยแรงไหม
ก็ยังไม่แรงหรอก
ผมว่าก็ยังไม่แรงหรอกแต่ว่าอารมณ์มันก็จะเก่งๆเหมือนประมาณว่า
ขยาดนิดนึง
ว่าแบบ เฮียมัน
เฮ้ยต่อยไปเต็มแรงแล้วข้อมือกูจะเป็นไงไหมประมาณนั้นใช่ไหม
แล้วคืออันนี้คือมันแข็งอ่ะแล้วแบบ เราไม่คิดว่ามันจะสามารถต่อยแตกได้ ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะต่อยแตกได้
ให้ลองดูมา
โอเค อันนี้เดี๋ยว คือของผมเมื่อกี้ไม่ผ่านละ
ครับ
ในนี้คือพี่วิทย์เลือกลูกนี้
ครับ
เดี๋ยวขอชมหน่อยว่า
คนละลูกกับเฮียย้งเมื่อกี้เนาะ
ใช่ของผมลูกแนวลูกนี้มั้ง
รู้สึกจะเป็นลูกนี้ครับที่เฮียย้งต่อยก็คือเปลือกยังไม่นิ่มอ่ะที่เฮียย้งต่อย เปลือกยังสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
ครับ บ่งบอกถึงความกระจอกที่กูมีอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอลองดูพี่หน่อย
ไอ้ที่ไอเดียวคือ มาลองดู
ผมว่าพี่ก็ไม่น่าแตกอ่ะ
ลองดู พร้อมนะเฮียย้ง
อ่ะ
พร้อมนะ
พร้อม
ผมต่อยให้ดูนะ
พี่อย่าพร้อมไหมพี่คนต่อย
พร้อมดิ
ได้ เดี๋ยว1 2 3แล้วนี่นะ ได้
หนึ่ง สอง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หมัดแรกแต่ถ้าเกิดหมัดสองหมัดสามก็จะเละเลย อันนี้คือผมต่อยอย่างไม่ได้แรงมากนะ
เฮีย
มันตกแตกผมก็ต่อยแตกอ่ะ นี่คือเป็นมะพร้าวที่ค่อนข้างลอยเยอะแล้วนะครับจริงๆถ้าเกิดจะเอาต่อยง่ายกว่านี้คือต้องเป็นมะพร้าวที่ลอยปิ่มๆ
คือถ้าเกิดพี่เกิดในยุคของเซอร์ไอแซคนิวตันอ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเซอร์ไอแซคนิวตันมันเกิดมาเป็นพี่อ่ะผมว่าทฤษฎีแรงดึงดูดของโลกแม่งก็ไม่มีอ่ะ <laughs> คือถ้าแม่งลงมาแล้วคือกูไม่สงสัยเฮียเลยสงสัยว่าเฮียแม่งแอปเปิลตกลงมางั้นกูต่อยแตกกูก็ต่อยแอปเปิล
ด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนเรียกว่าคนสวนคนเก่าคนรุ่นเก่าครับเราบ้าพลังตั้งแต่เด็กๆเลยผมชอบอะไรผมมีฮีโร่คือด้านพลัง
โหนี่คือมันแบบ
แตกเลย
นี่คือมันแบบว่าออกแนวเหมือน
มันผ่า
ผ่าครึ่งเลยนะพี่
ครับ เพราะว่าผมใช้สันหมัดตรงนี้ที่ผมบอก
เฮีย
มันมี power ครับถ้าเกิดเฮียย้งเอาต่อยแถวเนี้ยมันอันตรายได้
เอาใหม่ดิ
เฮียย้งต้องส่งแรงจากหลังและหัวไหล่ลงไปครับถ้าเฮียย้งต่อยอยู่แค่เนี้ย มันไม่หนักผมสัมผัสได้เลยว่าเฮียย้งต่อยลงมาไม่หนักเพราะว่าจริงๆน้ำหนักหมัดเฮียย้งหนัก แต่เฮียย้งขยงมัน เฮียย้งขยง
อะไรวะ
เฮียย้งต้องเกร็งหมัดให้แน่นนะเดี๋ยวผมขอจับดีกว่า
ได้
ไม่งั้นมันอันตรายครับเพราะถ้าเกิดมันบิดเนี่ยหมัดเฮียย้งลงปูนเนี่ยรู้เรื่อง
อย่างเงี้ยนะเมื่อกี้พี่ก็ไม่ได้ง้างเยอะนะพี่อยู่แค่ตรง
ผมลงจากไหล่ไงผมเอาไหล่กระทุ้งลงมา
รอ
หยาบ
เจ็บป่ะพี่เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
แรงขึ้นแรงขึ้นไม่เจ็บครับแรงขึ้นแรงขึ้นละ โฟกัสตรงนิ้วกลางกับนิ้วชี้ครับนั่นแหละมันจุดแข็งสุด ก็ดีขึ้น <laughs> ดีกว่าตอนแรก นี่คือหนักกว่าตอนแรกแล้วที่เฮียย้งต่อยมาแต่ผมยังไม่รู้สึกว่าข้อต่อเฮียย้งล็อก เฮียย้งยังไม่ได้ออกแรงจากหลังและหัวไหล่คือมันเลยไม่หนักเฮียย้งต้องไม่กระจายเฮียย้งต้องคิดถึงภาพว่าเราแขนเราคือท่อนซุง
ท่อนสูง
คือมันไม่มีข้อต่อเฮียย้งต้องคิดอย่างนั้นแล้วมันจะกระแทกออกมาด้วยแรง
เฮ้ยหรือว่าลูกนี้มันแข็งกว่าลองให้พีวิทย์ต่อยลูกนี้ไหม
<laughs> มาได้
เหมือนแตงโมอ่ะพี่ลูกแตงโมผมมันแข็งกว่าไงมันเลยบีบไม่แตก
อ่ะฮะ อ๋อ
ถ้าเป็นลูกนะผมอาจจะต่อยแตกก็ได้ผมขอลองดูลูกนี้ได้ไหม
เออ ได้ครับไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเราอันนี้เป็นลูกที่สองที่ผมต่อยไม่แตก
ครับ
เดี๋ยวลองให้พี่วิทย์ต่อยดูว่าแตกไหม
ได้ครับ
พี่วิทย์บอกว่าถ้าเกิดต่อยสองทีละเอียดเลยนะเละแบบเละเลยนะ
ก็เหมือนโดนรถทับนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่ามะพร้าวไอ้เบอร์ขนาดนี้รถก็ไม่น่าเหยียบแตกละเหมือนเหยียบปูนเลย
หรอ
เพราะว่า
เดี๋ยวลองให้พี่วิทย์ต่อยแบบว่าสัก ทีสองทีสามทีให้แบบว่าอยากดูว่าแบบแม่งเละเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อย่างนั้นอาจจะไม่ได้ต่อยแรงทีแรกละแต่ว่า3ทีให้เละไปเลย
ได้แต่ พี่ต้องนี่หน่อยนะลูกนี้มันแข็งนะ
จัดให้
เดี๋ยวหมัดพี่
ผมก็ว่าแข็งนะ
หักนะเว้ย
พร้อมแล้วบอกผมครับ
มาได้พี่อย่าพร้อมแล้วบอก
อ้าว <laughs> ผมพร้อมอยู่
อ๋อมา
อันนี้โดนถากครับ หมัดแรกโดนถากแต่แตกแล้ว
ใช่เพราะน้ำมันแตกแล้ว
ไปแล้ว3ทีครับเฮียย้ง แตกตั้งแต่ทีที่2
เชี่ย
กะลามันค่อนข้างแข็งแล้วครับพวกนี้มันจะแตกยาก แต่ก็ยังนั่งได้อยู่ นี่นะครับคือถ้าเกิดมันลอยน้ำเยอะมันจะแข็งแล้วครับกะลาแต่ถ้าเกิดลอยน้ำน้อยโอเค
อย่างนี้กินได้ไหมพี่ข้างใน
ได้ครับกะลาเองก็เอาไปทำแกงได้เนื้อมันก็ยังเนื้อยังไม่หนา
เนี่ยคือหลังจากมาถ่ายกับพี่วิทย์สักสองเทปอะสิ่งที่ผมสัมผัสได้แล้วรู้สึกได้มีคำถามนะ
ครับ
พี่วิทย์อย่างรอบแรกแตงโมอะ
อ่าฮะ
พี่บอกว่าเวลาพี่ผ่าแตงโมอะพี่ผ่าแบบเนี้ยแล้ว
กินยังไง
แล้วแม่งเละหมดกินยังไงไอ้แค่นี้ก็เหมือนกันกูผ่าอย่างเงี้ยแล้วกินยังไงวะ
ก็จริงๆผมแค่กินน้ำไงอย่างไอ้ที่
กินน้ำก็กินไม่ได้พี่มันไม่เหลืออะไรเลย
ไม่อันนี้เฮียยกให้ผมต่อยหลายหมัดไงถ้าเกิดหมัดเดียวมันก็แค่แตกไงผมพอแล้วแค่นั้นแล้วเราไม่ได้ปล่อยแรงเต็มที่ไงสมัยเด็กๆอ่ะ
อ๋อ
เด็กๆผมก็อาจจะกำปั้นไม่หนักเท่านี้ไง
คือพี่ต่อยแตกตั้งแต่เด็กเลยนะ
ใช่
อย่ามีเรื่องกับพี่วิทย์นะครับผมบอกเลยนะแล้วผมบอกเลยนะใครที่แบบมาเม้มเกรียนๆที่บอกอยากจะมากระทืบผมนะเดี๋ยวผมจ้างพี่วิทย์ไปคุ้มครอง
หมัดผมหนักมากครับยอมเลยคือเฮียย้งลองกำหมัดเทียบกับผมดูให้กล้องดูครับลองตั้งอย่างผมเนี่ย
อะไรเงี้ย
ตั้งเนี่ยลองดูหมัดลองดูขนาดหมัดครับเราจะรู้ว่า
มันเล็กกว่าเยอะเลยพี่
แล้วแรงกำหมัดผมนี่มหาศาลเลยครับไม่ต้องบอกเลย
โหดโหดก็วันนี้ก็เป็นแบบว่าอะไรแบบบันเทิงเล็กๆน้อยๆมาโชว์ให้แบบว่า
ใช่ครับ
FC ดู
ต้องบอกไว้อีกครั้งนึงครับสำหรับ FC เฮียยงอย่าทำตามเด็ดขาดครับไม่ดีอันตรายแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลยแต่อันนี้เรามาสร้างความบันเทิงให้กับ
ว่าอย่าไปทำตาม
FC เฮียย้งกันนั่นเอง
ให้ดูว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะผมไม่เชื่อจริงๆเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วคือ
ครับ
เรื่องของเรื่องคือ กูไม่เชื่อไงว่าพี่วิทย์อ่ะต่อยมะพร้าวแตก
ก็วันนี้มาพิสูจน์เลย
ใช่วันนี้ก็คือมาพิสูจน์แล้วคือ
เต็มหน้าเลย
เราแค่คิดว่าเหมือนแบบถ้าสมมติต่อยแตงโมแตกต่อยมะพร้าวแตกมันน่าจะแบบมันต้องใช้เคล็ดลับแล้วเราอาจจะไปพัฒนาในการต่อยมวยให้มันแรงขึ้น
ครับ ใช่ครับอย่างที่ผมบอกเฮียย้งคือเราไม่ได้ใช้แต่ power คือมีแต่กำลังอย่างเดียวไม่มีสมองก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าเกิดร่วมกับเทคนิค
แต่ ถ้ามีสมองด้วยจะไม่ทำแบบนี้
โอเค
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไปติดตามช่องพีวิทย์ด้วยนะครับผมกล้ามใหญ่พาตะลุย
ครับผม Big Muscle Go Away ครับผมครับผม
วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เทปหน้าจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่วิทย์มากๆครับ
ขอบคุณครับเฮียยงครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเทปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม